ดินขาวที่นี่นะคะ ถ้ามองภายนอกก็จะเป็นเหมือนก้อนหินขาวๆค่ะ แต่พอบิดหรือว่าทุบนะคะ ออกมาก็จะแตกละเอียดง่าย สีก็จะขาวๆค่ะ เป็นเหมือนผงแป้งเลย
ดินขาวเหล่านี้เกิดจากการผุกร่อนของหินฟันม้า หินปูน แร่ควอตซ์และแร่ธาตุอื่นๆจนเกิดการรวมตัวกันของหินผุกลายเป็นดินร่วนเนื้อละเอียดสีขาวกองทับถมอยู่กับที่เป็นเวลาหลายร้อยปีจนกลายเป็นภูเขาสูงสีขาวที่อยู่รอบๆเหมืองนี่เองค่ะ ขั้นตอนการทำเหมืองดินที่นี่ไม่ยุ่งยากซับซ้อนค่ะเพราะว่าใช้รถขุดและตากดินจากหลุมที่เปิดหน้าดินไว้แล้วแล้วก็ตักใส่รถบรรทุกเท่านั้นเองค่ะ จากนั้นดินขาวจากเหมืองเดินทางไปที่โรงแต่งแร่แล้วถูกลำเลียงตามสายพานเข้าสู่เครื่องบดในอัตราส่วนที่เท่ากันระหว่างดินหินและน้ำเพื่อให้หินที่อยู่ในเครื่องบดดินให้ละเอียดโดยมีน้ำเป็นตัวช่วยจนได้น้ำดิน แล้วผ่านเครื่องกรองเอากรวดทรายออกและเข้าเครื่องกวนอีกรอบก่อนจะปล่อยน้ำดินเข้าเครื่องอัดและรีดน้ำออกจนกลายเป็นดินแผ่นกลมๆที่พร้อมจะออกเดินทางไปยังโรงงานเครื่องปั้นดินเผาในลำปางค่ะ และเมื่อดินขาวเดินทางมาถึงโรงงานของลุงผู้ใหญ่แล้วนะคะช่างปั้นก็จะนำดินขาวสำเร็จรูปมานวดให้นุ่มเนียนก่อนในอดีตต้องลงแรงนวดด้วยมือแต่เดี๋ยวนี้มีเครื่องทุ่นแรงไม่กี่นาทีดินก็จะกลายเป็นแท่งดินนุ่มๆที่พร้อมจะขึ้นรูปเป็นเครื่องปั้นดินเผาแล้วค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะวิธีการปั้นของป้านะคะก็จะใช้เครื่องทุ่นแรงค่ะเป็นแป้นหมุนหมุนแม่พิมพ์ไปพร้อมๆกับกดไม้ที่ทำเป็นแบบถ้วยมากดที่ขอบนะคะทำให้ดินที่เป็นก้อนๆกลายเป็นถ้วยได้ภายในไม่กี่วินาทีค่ะ นอกจากการขึ้นรูปด้วยแป้นหมุนแล้วทุกวันนี้มีเครื่องมือทันสมัยที่เรียกว่าจิกกดปั๊มลงบนก้อนดินในแม่พิมพ์ที่มีมากมายหลากหลายรูปแบบและขนาดชั่วพริบตาก็ได้ภาชนะดินที่ต้องการแล้วค่ะ จากนั้นช่างก็จะตรวจสอบความเรียบร้อยตัดขอบเล็มดินส่วนเกินและเช็ดขัดทำความสะอาดอีกรอบก่อนส่งให้ช่างวาดลวดลายในขั้นตอนต่อไปค่ะ
อย่างใบหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบลายอะไรบ้าง
แล้วแต่เราจะเลือกลายเอานะคะ
ค่ะ
จะมีลาย เดซี่ก็ได้ ลายครามก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ลายสับปะรดก็ได้ค่ะ
ลายอะไรที่ได้รับความนิยมที่สุด
ไก่กับผักชีค่ะ
ลายไก่กับผักชี
ค่ะ
เมื่อได้ภาชนะดินพร้อมลวดลายเรียบร้อยแล้ว ช่างจะชุบด้วยน้ำเคลือบสีขาวข้น ซึ่งทำให้ลวดลายที่วาดไว้นูนสวยขึ้นมา แต่ไม่มีสีนะคะ ทิ้งไว้ให้แห้งสักพัก ก็จะเรียงเตรียมเอาเข้าเตาเผาได้แล้วค่ะ
แล้วเผาอุณหภูมิเท่าไหร่อะคะ
อุณหภูมิประมาณ 1,200
1,200เผานานไหมคะ
ประมาณ9 ชั่วโมงครับ
9 ชั่วโมง
ครับผม
ตอนนี้พี่เขาเปิดเตาเผาเซรามิกออกมาแล้วค่ะ ข้างในนะคะก็มีความร้อนที่มาปะทะตัวเราออกมาด้วย สีเซรามิกก็เริ่มมีสีสันสวยขึ้นมาแล้วค่ะ
ใช่ค่ะจะเปลี่ยนไปจากก่อนที่จะเอาเข้าไปเผาโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆค่ะ
ทางขึ้นเหนือนะคะ เพื่อไปดูเหมืองดินที่จังหวัดลำปาง ตอนนี้เราล่องใต้มาที่จังหวัดระนอง เพื่อมาดูเหมืองดินขาวที่นี่ค่ะ ทางเข้าเหมืองดินขาวนะคะ ก็จะมีบ่อน้ำพุร้อนสองข้างทางก็เต็มไปด้วยภูเขา แล้วก็มีกองดินสีขาวๆเรียงรายอยู่สองข้างทางเลยค่ะ
แร่ดีบุกที่ได้เนี่ยนะคะ ก็จะเหมือนหินขนาดที่เล็กมากจนเป็นเกล็ดเลยทีเดียวค่ะ สีดำสนิทแล้วก็ มันวาว
ชาวระนองบอกว่าที่ไหนมีแร่ดีบุกที่นั่นย่อมมีดินขาวและมีบ่อน้ำพุร้อนค่ะ เพราะกำเนิดจากหินชนิดเดียวกันคือหินแกรนิตที่ถูกกระบวนการของน้ำร้อนที่อยู่ใต้ดินกัดกร่อนทำให้หินแกรนิตและหินฟันม้าที่อยู่บริเวณนั้นผุกร่อนจนกลายเป็นแร่ดินขาวคล้ายกับดินขาวแจ้ห่ม เพียงแต่มีแร่อลูมินาจึงมีความขาวและทนไฟมากกว่าเท่านั้น เมื่อเหมืองดีบุกในอดีตใช้น้ำชะล้างเอาแร่ดีบุกไปหมดแล้วคงเหลือแต่ดินขาวไว้ ที่นี่จึงมีการทำเหมืองแร่ดินขาวกันเป็นล่ำเป็นสันแทนค่ะ
ถ้าบีบบี้ดูแล้วก็จะเป็นผงๆค่ะ แล้วก็เป็นเหมือนเม็ดทรายเล็กๆอะค่ะ แต่ว่าสีของมันก็จะคือมีสีขาวเยอะ แล้วก็จะมีกรวดทรายผสมอยู่ด้วย
ดินขาวจากหน้าเหมืองถูกลำเลียงเข้าสู่กระบวนการแต่งแร่ โดยเริ่มจากการฉีดน้ำเพื่อให้ดินแตกตัวออกจากก้อนหิน หลังจากนั้นดินขาวจะผ่านตะแกรงคัดขนาดและกรองเศษหินเศษไม้ออกอีกครั้งจนได้เป็นน้ำดิน พักไว้ให้ตกตะกอน หลังจากนั้นน้ำดินจะต้องผ่านกระบวนการอัดน้ำดินเพื่อให้ได้เป็นเนื้อดินขาวที่มีความละเอียด
น้ำดินที่ถูกอัดรีดนะคะ ก็จะเหมือนเป็นแป้งดินค่ะขาวๆละเอียดมากๆ
แต่เนื้อดินที่ได้จะมีความชื้นสูงมาก จึงต้องนำเข้าเครื่องอบแห้ง หลังจากนั้นจึงจะได้ดินขาวสำเร็จรูปค่ะ
ลักษณะโดยปกติเนี่ยของดินเหนียวดำเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คือดินที่มีเนื้อละเอียด แล้วก็มีส่วนประกอบของพวกสารอินทรีย์ค่อนข้างสูง
ค่ะแล้วในประเทศไทยนะคะแหล่งที่จะพบดินเหนียวดำได้เนี่ยจะต้องมีลักษณะแบบไหนบ้างอะ
ครับ เป็นแอ่ง
เป็นแอ่ง
ที่อยู่ระหว่างหุบเขา
ค่ะ
นะครับอย่างที่แม่ทานเนี่ยมันเป็นแหล่งลักษณะของบอเคที่เป็นอะไรที่ลงตัวมากในแง่ของสภาพธรณีวิทยาที่แหล่งแม่ทานเนี่ยคำนวณปริมาณสำรองออกมาแล้วเนี่ยมีทั้งหมดประมาณใกล้เคียง10 ล้านตัน
ดินเหนียวดำหรือดินดำเกิดจากหินต้นกำเนิดที่อยู่บนภูเขาสูงใกล้ๆผุพังแล้วเกิดการพัดพาตะกอนของหินมาสะสมในพื้นที่ที่เป็นแอ่งระหว่างหุบเขานานกว่า 20 ล้านปีค่ะจนเกิดเป็นชั้นกรวดหินทรายดินเหนียวดำและถ่านหินลิกไนต์ปะปนกันอยู่พื้นที่ที่พบดินเหนียวดำในภาคเหนือส่วนใหญ่จึงมักพบถ่านหินลิกไนต์อยู่ด้วยกันเสมอค่ะ
พี่คะเราดินเหนียวดำเนี่ยค่ะมีคุณสมบัติอะไรถึงนำไปใช้ในงานเซรามิกอะคะ
ครับผม ครับหลักๆก็คือไปเพื่อช่วยเสริมในเรื่องด้านความเหนียวเวลาทำผลิตภัณฑ์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยในการขึ้นรูปเนื่องจากว่ามันมีความเหนียวสามารถขึ้นรูปทรงได้
ค่ะ
แร่ทรายแก้วพบมากบริเวณชายฝั่งทะเลเพราะเกิดจากการผุพังของหินทรายในยุคโบราณแล้วทรายในยุคนั้นถูกคลื่นทะเลซัดพัดพามาสะสมตัวอยู่ในบริเวณพื้นที่ชายฝั่งและเมื่อเวลาผ่านไปพื้นที่ที่เคยเป็นทะเลกลับถอยห่างออกไปจึงเหลือไว้แต่ดินและทรายที่มีการสะสมตัวของแร่ทรายแก้ว
คุณวรบคะทำไมทรายที่เราเห็นนี่ถึงเป็นสีเทาอะคะ
เวลาที่เราตักขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยมันจะไปการปนเรื่องของมวลดิน
ค่ะ
มันยังไม่ได้เอาไปแยกเอามวลดินที่มันมีอยู่สักประมาณ 5% ในนี้ออกไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เราจะต้องเข้าไปสู่กระบวนการที่จะแยกเอาพวกนี้ออก
ค่ะ
เพื่อให้ได้ ทรายที่บริสุทธิ์
เมื่อได้ทรายแก้วมาแล้วทรายจะถูกลำเลียงเข้าสู่โรงแต่งแร่โดยจะเริ่มจากการคัดแยกเศษรากไม้และก้อนหินขนาดใหญ่ที่ติดมาออกก่อนหลังจากนั้นลำเลียงโดยสายพานผ่านตะแกรงคัดแยกขนาดและกรองเศษไม้เศษหินออกอีกครั้งจนผ่านเครื่องแยกแร่ซึ่งการแยกแร่จะได้แร่2ประเภทคือทรายที่มีแร่เหล็กน้อยจะถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมแก้วและกระจกและทรายที่มีแร่เหล็กปนมากจะใช้ในอุตสาหกรรมหล่อโลหะและเซรามิกซึ่งทรายที่ได้จะมีเม็ดเล็กขาวละเอียดแบบนี้ค่ะ
เมื่อแร่ทรายแก้วผ่านกระบวนการแต่งแร่นะคะก็จะกลายมาเป็นเม็ดทรายสีขาวๆเม็ดเล็กๆละเอียดมากๆเลยค่ะ แร่ทรายแก้วที่ดีจะต้องมีคุณสมบัติแล้วก็สีเป็นแบบไหนคะ
ทรายแก้วที่ดีก็คือต้องมี ความขาวค่ะขนาดเม็ดสม่ำเสมอสีไม่ขุ่นมีความใสในตัวของเองค่ะ
หลังจากที่ต่อกับน้องแนนนะคะได้เดินทางไปดูเหมืองทรายแก้วค่ะริมฝั่งทะเลนะคะที่ภาคตะวันออกของประเทศไทยกันมาแล้วตอนนี้ย้อนกลับมาทางภาคตะวันตกอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
หินฟันม้าพบมากในพื้นที่ที่เป็นเนินเขาของภูเขาหินเพราะเกิดจากแมกมาที่อยู่ภายใต้โลกถูกดันตัวขึ้นมาด้วยแรงดันสูงแทรกตัวอยู่ระหว่างหินแกรนิตและหินแปรเมื่อแมกมาที่อยู่ใต้โลกเย็นตัวลงจึงเกิดการตกผลึกของแร่ธาตุหลายๆชนิดรวมทั้งมีหินฟันม้าอยู่ด้วย